มีตำนานเฟร์นันโด ตอเรสใช้แทน Iconic Moment ได้หรือเปล่า จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ รับฝากขาย ID และใครที่ต้องการ ID ราคาถูกมาที่เพจ Pree Pes ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากผมเปรม Pree Pes นะครับ วันนี้พาทุกคนไปดู Iconic Moment ปะทะตำนานอีกแล้วนะครับ นี่เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งผมได้เทียบนักเตะระหว่าง Iconic Moment กับตำนานนั่นเองครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของเฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นทั้ง 2 คนมาแล้วนะครับ เป็นนักเตะที่มีค่าพลังสูงถึง 99 ครับ เมื่อรวมใส่ชุดลิเวอร์พูลนั่นเองครับ เป็นตัวที่ฮอตฮิตกันมากๆครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองครับ และคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูว่าตำนานที่เรามีนะครับ จะสามารถทดแทน Iconic Moment ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ค่าพลังแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าไปใช้จริงเนี่ยมันใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่านั่นเองครับ สามารถที่จะฝากความหวังไว้สำหรับหน้าเป้าหรือเปล่านั่นเองนะฮะ ก็ไปดูการเทียบค่าพลังกันก่อนเลยนะครับ มาเทียบกันที่ค่าพลังกันก่อนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าค่าพลังของเฟอร์นันโด ตอเรสที่ไม่รวม boost นะครับอยู่ที่ 97 นะครับ ที่เป็น Iconic Moment ลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนตัวที่เป็นตำนานสีทองนะครับ ก็ไม่มีค่า boost อยู่แล้วนะครับ ก็ค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ 95 นั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะคือค่าพลังบวกของตำนานทองเนี่ยมีเยอะกว่าของตำนานที่เป็น Iconic Moment เสียอีกนะครับ Iconic Moment นะครับจะบวกไป 10 นะครับ ส่วนตำนานทองนะครับบวกไปถึง 14 นะครับ โอ้โห นี่คือค่าพลังที่ต้องบอกว่าค่าพลังต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถึงแม้ค่าพลังของเฟร์นันโด ตอเรสที่เป็นลิเวอร์พูลที่ไม่รวม boost นะครับ จะอยู่ที่ 97 แต่ก็ยังมีค่าพลังรวมๆเนี่ยน้อยกว่าเฟร์นันโด ตอเรสที่เป็นตำนานทองเสียอีกนะครับ นี่คือค่าพลังเมื่อไม่รวม boost นั่นเองฮะ มาดูที่ค่าพลัง boost บ้างครับ โอ้โห ค่าพลัง 99 นะครับ บวกมาอีกเยอะมากๆครับ แทบจะทุกอย่างเนี่ยเหนือกว่าเฟร์นันโด ตอเรสที่เป็นตำนานสีทองเสียอีกนะครับ ก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็มาลองเทียบค่าพลังเฟร์นันโด ตอเรสที่เป็นร่างแอตเลติโกมาดริดกับร่างเฟร์นันโด ตอเรสที่เป็นตำนานทองเลยนะฮะ ค่าพลัง Iconic Moment ของเฟร์นันโด ตอเรสที่เป็นแอตเลติโกมาดริดอยู่ที่ 98 นะครับ ส่วนตอเรสที่เป็นร่างสีทองนะก็อยู่ที่ 95 เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ แม้ไม่รวม boost นะครับ ค่าพลังเยอะกว่ามากๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่คือค่าพลังที่ยังไม่ใส่ชุดแอตเลติโกมาดริดนั่นเองฮะ คราวนี้มาลองใส่ชุดแอตเลติโกมาดริดบ้างครับ โอ้โห ค่าพลังบวกแทบจะทุกอย่างเลยนะฮะ บวกต่ำๆนะครับ อย่างน้อยคือ 1 นะครับ ไปจนถึง 6 เลยนะครับ โอ้โห ค่าพลังต่างกันมากๆครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นเองครับ คราวนี้นะครับก็มาลองเทียบกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเฟอร์นันโด ตอเรสที่เป็นร่างของลิเวอร์พูลบ้างนะครับ หลายคนนะครับอยากจะใช้ร่างลิเวอร์พูลเพราะว่ามันสามารถที่จะเชื่อมกับตัวอื่นอย่างเจอราร์ดอย่างซาบีอลอนโซอย่างโอเว่นได้นั่นเองครับ ถึงแม้ค่าพลังจะน้อยกว่าของแอตเลติโกมาดริดเขาก็ยอมนะฮะซึ่งค่าพลังส่วนมากของตอเรสที่เป็นลิเวอร์พูลนะครับมีน้อยกว่าของแอตเลติโกมาดริดอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ชัดเจนมากๆฮะต้องบอกว่าแอตเลติโกมาดริดน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดสำหรับตอเรสนั่นเองครับ ถ้าหากรวมค่า boost ของชุดทีมตัวเองนั่นเองนะฮะแต่วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เล่นตอเรสที่เป็นลิเวอร์พูลครับเพราะฉะนั้นก็ขอใช้ค่าพลังของตอเรสที่เป็นลิเวอร์พูลมารีวิวแล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนั่นเองนะครับมาเริ่มที่ตอเรสลิเวอร์พูลนะครับค่าพลังการบุกนะครับอยู่ที่96ครับการเลี้ยงบอลอยู่ที่89ครับการป้องกันอยู่ที่71นั่นเองครับแล้วก็การส่งอยู่ที่79นะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับการส่งของตอเรสนั่นเองครับศักยภาพร่างกายครับ93ครับนั่นรวมถึงการออกตัวแล้วก็ความเร็วด้วยนะฮะส่วนค่าพลังผู้รักษาประตูไม่ควรนับนะครับเพราะว่ามี40แทบจะทั้งหมดเลยนั่นเองครับตอเรสนะครับเป็นนักเตะสไตล์ Goal Poacher นั่นเองครับแล้วก็มี skill ทั้งหมด10 skill ครบถ้วนนั่นเองฮะนี่คือข้อมูลทั้งหมดของตอเรสที่เป็นร่างลิเวอร์พูลนั่นเองครับและผมก็ได้จัดลงทีมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสร่างนี้นะฮะก็ไปดูกันเลยฮะว่าตอเรสร่างนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับหลังจากได้ลองเล่นนะครับตอเรสร่างนี้นะก็จะมีความคมมากๆนะครับในการจบสกอร์นะครับแม้พลังการเตะจะไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่ว่าการยิงไกลนะก็ถือว่ามีความเฉียบคมมากๆครับเพราะว่าการจบสกอร์ถือว่ามีเยอะมากๆนั่นเองนะฮะและยังมี skill หนึ่งที่เรียกว่า outside curler นะครับสามารถเตะด้วยข้างเท้าด้านนอกหรือว่าเตะด้วยไซก้อยได้นั่นเองครับเป็นตัวที่มีสัญชาตญาณดีนะฮะโดยเฉพาะถ้าหากมีค่าพลังเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีมากๆครับสามารถที่จะตีลังกาจบสกอร์ได้ด้วยนะครับสำหรับตอเรสตัวนี้นะฮะตอเรสร่างนี้ก็ต้องบอกว่าหาช่องดีมากๆครับเพราะว่าเป็นสไตล์ goal poacher ใช่ไหมครับคราวนี้ก็เวลาทำชิ่งก็จะหลุดเดี่ยวได้บ่อยๆนั่นเองครับสำหรับตอเรสที่เป็นลิเวอร์พูลนั่นเองฮะหลายครั้งที่โฉบวิ่งขึ้นไปข้างหน้านะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เรานั้นได้ยิงหน้าประตูนั่นเองครับเพราะว่าตอเรสร่างนี้ก็ถือว่ามีความเร็วสูงพอสมควรนะฮะถือว่าวิ่งหนีกองหลังได้สบายนะครับแล้วก็การยิงจังหวะเดียวโดยที่ไม่ต้องจับบอลก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆครับสำหรับตอเรสนั้นให้เต็ม10ไปเลยฮะคราวนี้มาดูบ้างครับว่าถ้าหากเรามีแค่ตำนานนะครับแต่ไม่มี iconic moment แบบคนอื่นๆนะครับเราจะสามารถเล่นตอเรสที่เป็นตำนานได้หรือเปล่านะครับ มาดูที่ค่าพลังการบุกนะครับอยู่ที่ 92 นะครับ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 87 นะครับ นี่คือค่าพลังโดยรวมนะฮะ การป้องกันนะครับอยู่ที่ 70 นะครับ การส่งบอลอยู่ที่ 79 ครับ แล้วก็ศักยภาพร่างกายอยู่ที่ 92 นั่นเองครับ ถ้าดูโดยรวมนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกับตอเรสที่เป็น Iconic Moment ของลิเวอร์พูลเลยนะฮะ เป็นตัวที่แทบจะใกล้เคียงกันมากๆครับ ถ้าดูจากค่าพลังแล้วก็ดูจากโปรไฟล์นั่นเองนะฮะ ตอเรสตัวนี้เป็น goal poacher แล้วก็มีสกิลครบ 10 สกิลเหมือนกันกับตอเรสลิเวอร์พูลนั่นเองครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยนะฮะว่าตอเรสตัวนี้มีอะไรพิเศษจะเหมือนกับ Iconic Moment หรือเปล่านั่นเองนะครับ ต้องบอกตามตรงนะครับว่าตอเรสตัวนี้เป็นตัวที่สามารถที่จะทดแทนตอเรสที่เป็น Iconic Moment ได้นะครับ สามารถฝากความหวังไว้ได้เลยนะฮะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้มีความเร็วเท่าตอเรสที่เป็น Iconic Moment นะครับ แต่ว่าเป็นกองหน้าที่ฝากความหวังไว้ได้นะครับ มีความเร็วแล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตอเรสที่เป็น Legend Player นะฮะ ใครที่มีอยู่แล้วก็ลองฝึกฝนใช้กันบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีครับ หาช่องได้ดีเหมือนกับ Iconic Moment เลยฮะ เพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจไปครับ ถ้าหากเรามีแค่ Legend Player นะครับ ตัวนี้ยิงคมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็หาจังหวะได้ดีจริงๆครับ โหม่งได้ดีด้วยนะครับสำหรับ Legend Player ที่เป็น Torres ตำนานสีทองนั่นเองครับ เอาละครับ หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมได้ทราบได้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับ บ๊ายบายครับ